เครื่องมือใหม่นะครับที่เตรียมพร้อมในการทำ production ของทีมเรานะครับ เป็น แอล อี ดี สว่างใสของพี่สมนึก
ลดได้พันสี่
รุ่นพี่ผมเองนะครับ Fokon เคยได้ยินไหมครับชื่อนี้ ใครไม่ได้ยินชื่อนี้เชยนะครับ <laughs> โอเค อันนี้คือไฟสว่างสุดนะครับ
อยากลดดู
อ่ะลองดูไฟสว่างสุดนะครับ
ยอดรวมทั้งหมดสองพันสองร้อย
โอเค เป็นไงครับ หน้าผมดูใสขึ้นไหมครับ อันนี้เขาเรียก Fokon sunlight แอล อี ดี สองพัน นะครับ โคมเนี่ยก็ประมาณนี้ จะมีโคมใหญ่กว่านี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูแสงให้มันน้อยลงกว่านี้หน่อย